โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเดี๋ยวจะทำ before after สำหรับ เสียงท่อ Fahrunn นะครับ ที่แบบจบ stage 1นะครับ ท่อกรองกล่องนะครับสำหรับHarley Davidson นะครับ Iron 883 นะครับ ก็รอบก่อนมาจอดตรงนี้นะครับ เลยนึกขึ้นได้นะครับผม พอดีรอบนั้นมาเหมือนจะ เปลี่ยนแต่ท่อกับกรองยังไม่ได้จูนเลยนะครับ ก็ ขับไปก็มีอาการหอบแล้วก็รอบตัดขับไปมีอาการสะดุดมีหอบอะไรประมาณนี้ครับ ไม่ค่อย smooth เท่าไหร่อันนี้ จูนของ Fuelpak 4 นะครับ ก็ดีขึ้นนะครับ แต่ว่า เล่นๆมาประมาณ 1 เดือนนะครับ ก็ เหมือนจะยังมีบางช่วงที่ยังไม่ smooth นะครับ ช่วงประมาณ เกียร์1นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวจะ เอาเสียงให้ดูนะครับ สำหรับที่เซตไว้เบื้องต้นก็จะ ตั้งเป็นรอบประมาณ 900 รอบถึง 1,000 นะครับ มันตั้งให้ต่ำสุดประมาณ 800 นะครับ แต่ว่า มันต่ำไปแล้วแบบบางทีกลัวมันดับจริงๆนะครับ อันนี้ก็ รถที่จอดไว้วันนั้นเลยนึกขึ้นได้นะครับ เดี๋ยวมาทำรีวิว before after ให้ดูนะครับ เสียงเพราะนะครับ ทุ้มๆนุ่มๆนะครับ ไม่กระแทกเกินไป ไม่แผดเกินไป ส่วนตัวชอบนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับผม Let's go เสียงประมาณนี้นะครับ อันนี้ขับมาเครื่องร้อนได้ที่แล้ว ประมาณนี้นะครับ รอบ น่าจะตั้งไว้ไม่ได้ปรับที่สุดนะครับ น่าจะอยู่ประมาณ 900 รอบ ถึง 1,000 ประมาณนี้ครับผม ครับ อันนี้ก็จะเป็น รอบ ตั้งให้มันต่ำสุดประมาณ 800 กว่านะครับ แต่ว่ามัน เหมือนรถมันจะดับจริงๆนะครับ ก็เลยเอาประมาณนี้ครับผม